สบายดี เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบ่ย่านเขาเอาเพิ่นเมื่อ
เอาเมื่อแล้วลูกเอาบ่สบาย
แม่น้องเพ็ญสิแม่น้องเพ็ญสิพายาย
บ่สบายลูกเป็นห้องเย้าลูกเลย
สิพายายไปย่างออกกำลังกาย
ไปบ่ได้
มันเห็นแม่น้ำคลอง
เห็นลำคลองที่เราลบเมื่อ
อ่า
เอามาได้เมื่อเลยนำเจ้าเลย
บ่เอาเมื่อดอก ข้อยบ่ได้เมือนำเจ้าได้ล่ะ
เมืองลำคลอง
เพิ่นเป็น แบบคาเค เพิ่นเป็นคาเคนะพี่น้อง
หมอก็
แม่น้องเทนอยากพาเราออกไปเบิ่งน้ำโขง
เคยมาอย่างอย่างกัน เดี๋ยวบอกเขาที่เขากินของเจ้า อันนี้ เล่นเขาคือขอทำแบบ
สุดเล็กน้อยก็คือมางามเลยถ้ามามื้อน่ะบ่มีเนาะ
คอยหลัดนั่น
แม่นบ่
เรื่องสอนนี่แหละ
พออีหลัดบ่
ในเธออักปาก
เอ้ย่านแต่เพิ่นบ่ฮู้ รถเจไล
ยังทำไปซื้อหน่อย
อือสูตรเล็กน้อยงามอะลี พอดีหนูน้อยบ่เนาะ
ใจหมด
หวานกว่า
ว่า
นี่นำโค้งเราบริการ
ไปละอันนี้ เมื่อ
มาฮอดแล้วฮอดประมาณสิบสามนาทีนี่แหละ
เออ
ไปอ่าน
โอ้ นี่นะคะเห็นเห็นจะเธอ
ไม่เห็นมันเลย
เห็นเลย
เนี่ยเรามอง เคยย่างมาอยู่ทางนี้นะ
บ่
มาอยู่เป็นเฮิงนี่มาทันเคยไปเลย
พุ่งก็ไม่ได้ยะปะอะไรลูกก็เจ็บนี่ก็ลูกบ่ได้นี่
ผู้หญิงผู้ชายลูกเรา
จังหน่อยก็เข้าไปกวดอีก
เออเดี๋ยวเขาพามา
เบิ่งโครงก็ยังเข้าไปพบเขาปาดมันมีความตายนี่ ไปเยี่ยวไป
หมวกหมวกตัวใดนะลูก ตัวเหลืองนี้
โอ้ย
ตัวใดนี้
ลูกหามาเป็นเส้นมาปลูกกันเข้าไป
กิน ของแข็งกินบ่ได้
อ่าเลย
อันอย่างเอาเป็น
ผูไปเจาะอยู่ผู้บอล หมวกแดงๆนะ แม่นอยู่
อืม
ไปจอดไกลแท้
คนมันหลาย
ของขายอยู่หน้าโรงบาล เบิ่งสุดให้หนูน้อยก่อน
เนาะมา
น้องเพิ่นซื้อโอนตินให้เพิ่น
เบิ่ง เบิ่งแล้วพาจะกลับมา
เออ โอ้ยให้เจ้าไปตาย
โอ้ยเอาไปเหี่ย
ไปป้าลูกสองคนลูกโตกัน
<laughs> เราอยากหลักพาเราเมือบ้าน
งานแล้วเธอ
ยัง
อะไรเสียงสิบพัน ไป ฮะ ฮะ
เราเรียวหน้าเรียวหลังเราอยากเอาเราเมือบ้านโนนสูงนำ
เออมวนตัว มวนเลย ใจ เออคือว่า
ไป
ใจ
มุกดาหาร
เออฮะ เจ้าบ้านเจ้าทำได้ มวนมวนมวนกันนี้เอากันนี
ออก้กำลังกายพ่อ
บ้านเฮาไม่ได้ม่วนนะ เขาไม่ได้มีรถเพราะบ้านเฮาเนาะ
อืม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  เฮ้ยมองท้ายหนึ่งพักอยู่ไส เอาหนึ่งพักปังแล้ววะแบบเอาเอาตัวบ่ปนข่า
ฟังเขาไว้แล้ว
สั่งแล้ว
บ้านเลย
หนึ่งพักปังมะ
ดูงามจะเห็นบ่
เออเดี๋ยว
งาม
ไปทางนี้ค่ะ
เออจะให้ไปลง
เออเออบนเลย ม่วนอะไรเห็นงาน
พูดไปเหงาไหมบ่
บอก ทางได้ขัวขัวไม่เห็นขัว
พูนพูนคุยทั้งเรื่องพูน
ทางใดครัวแล้ววะ
เออนั่นขัว
ทางใดครัวแล้ววะ
เออขัว โอ้ยโอ้ย
ม่วนบ่
โอ้ยนี่
พี่น้องเอ้ย อั่น พาลูกมาอยู่โรงหมอครึ่งเดือนแล้ว
อ๋อ
เงินคำจนบ่มีซื้อกิน เราให้กินคุมื้อ
เอาของกินมาแต่บ้านก็มาแบ่งให้เรา
อืม พวกหมกหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ จ้ำแจ่ว ข้าวเหนียว มื้อซื้อ มื้อเช้าก็ซื้อให้ สงสารหั้นนะ
เราไปดูเฮาไปดูเดี๋ยวเฮาจะมีดูเออ
สาธุ
เออ
ไปพอไปมัน
อืม
มันมีอะไรเจ้า
อันนี้มันนั่งในนี้
เฮ้ย
นั่งในนี่
พวกพวกมาแต่ไสของน่ะแล่นตรงมาพี่เลยบ่ อืม
นี่เออค่ะโตเบิ่งเขา
โอ้ยหมด โอ้ยมันงานไปก็มูบ่บื้อ
นั่นน่ะค่ะ ฟังไทย ทหาร หัวหัวใหญ่อยู่ที่อยู่ตึง อืมเอากันอยู่ ค่ะ โดด
<laughs>
เจ้าก็รู้
พร้อมไหมล่ะ แต่จะไปอ่ะ โอ้ยปวดอะไรอ่ะ ปวดบ่ปวดแก เดียวนะเคยเห็นในห่างแหละ
บ่เคยเห็นน้ำคลองเราอะ
แต่แค่อยู่เนื้อคนได้หรอก
เพิ่นม่วน เดี๋ยวเห็นอยู่บ่พระน่ะ พระองค์ใหญ่เราเห็นอยู่ เห็นเทิงภูหั่น โอ้ตาดีแล้วนี่เนาะ
เออ
แซ่บบ่โอ้ดี
แอบ
นั่นแหละซุ่มมาเลยแต่ว่า
ไรเธอนี่
สิบพัน กินโลด
เออ มาแล้วว่าพัก ทางเวียงน่ะมีว่าแล้ว
ทางเวียงก็มีทาง
บ้านเราอยู่ไสก็
บ่ เคยไปหรือบ่
เนาะ
เคยไปแต่ท่าแขกบ่
บ่เคยไปไปแต่ตะแขกแล้วโยเฮือนลูกนั่น
แซ่บบ่น่ะ
อันนั้นก็รถตก
อืม
บ้านเราอยู่ไสเฮ้ย
เมืองพีนเนาะ บ้านยังก็ยาย
บ้านที่
บ้าน
บ้านโนนสูง
บ้านโนนสูง เมืองพีน
นนสูงคือกัน
แขวงสะหวันนะเขต
อ้าว เฮาไม่ได้อยู่เมืองปี ก็คือว่าคนขาม
โอ้เขาขุดดินมา
เป็นมาที่ไทย
มาแล้วพังไทยเบิดมา
เพื่อบอกเขาขี่
อืม
โอ้ ยาวอ่ะ หากห้ามเลยนี่ห้ามเลยนี่
อืม ทางนี้ทางเมืองเฮือนเรา
เอา
เจ้า
เอา
ฝนมืดฝนพี่น้องผมอ้อ
เพื่อกับเมื่อ
ฝนสิตกอยู่กลางคลอง
ลาอะไรพี่น้องอยู่ดีแม่เบิดทุกคนทุกคนเด้อ
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง พายายกลับเขาก่อน
ยายบ๊ายบายยาย บ๊ายบายแม่
พาเรากลับเขาเมื่อก่อนเราแห่งวายันเราเอาเมื่อค่ะอันเอาเมื่อเฮือนนำ เรายันเอาเมื่อเฮือนนำเอาเราเมื่อเฮือนนำ พาเราเข้าเมื่อก่อนบัดนี้